มันเริ่มต้นจากที่ตัวเองอะค่ะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว เวลาเราเป็นภูมิแพ้ก็คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นน่ะคิดว่าแบบไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรก็เลยไปซื้อยาแก้แพ้ แล้วก็เภสัชเขาจ่ายมาเป็นตัวสเปรย์ที่พ่นจมูกอะค่ะ แล้วเราก็ใช้มาต่อเนื่องโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆตัวนั้นอะมีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่สามารถใช้เกินเจ็ดวันได้ แต่ว่าหนูใช้มาแบบสองเดือนสามเดือนติดต่อกัน จนแบบแฟนบอกว่าเฮ้ย มันไม่ได้แล้วนะ แบบมันเกิน limit ของการที่จะใช้ตัวนี้ ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอค่ะ
ทำไมเลือกที่จะไปถามไปหาหมอที่ร้านยาทำไมแทนที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นเราคิดว่าแบบมันเป็นภูมิแพ้ทั่วไปจริงๆอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวกินยาแก้แพ้
อืม
แล้วก็ตอนนั้นอะด้วยความที่พอเภสัชเขาจ่ายสเปรย์มา รู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆมากการฉีดสเปรย์ใส่ในจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันหายหายแบบมหัศจรรย์เลยมันแบบฉีดแป๊บนึงหายเลย ที่หายใจไม่ออกก็เลยรู้สึกว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ทำแบบนี้ต่อไป